ขอคำคมบ่าวอั๋น ข้อยหัวจนใจสิขาดแล้ว ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ ยามสบตากับอ้ายคนหล่อ คนนี้หนูขอ คนนี้หนูขอ ละคนนี้หนูมัก คนนี้หนูขอ ละคนนี้หนูมัก บาดนี้ <laughs> บาดนี้นะ เป็นตา <laughs> บาดนี้ <laughs> ทุกคนจะมาหัวเราะอะไร หนูบ่เป็นคนสิกะเริงกะเลงปานนั้น หนูบ่แม่นว่าสิมาเป็นคนกะเริงกะเลงปานนั้น บ่แม่นสิมาผีบ้าผีบออิหยังปานนั้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกคน ออกทางเทศน์แล้วบัดนี้ เทศน์แล้ว <laughs> ลงไลฟ์กี่โมงคะ เดี๋ยวสิเว้าผญาอันสมัยเก่าให้ฟัง ผญาจีบบ่าวเนาะ ผญาจีบบ่าว ผญาจีบบ่าว มา อ้ายเอ๋ย คันว่าอ้ายฮักน้องให้มืนตาใส่เตาแก๊ส <laughs> อ้ายเอ๋ย คันว่าอ้ายฮักน้องให้มืนตาใส่เตาแก๊ส คันแม่นอ้ายแสบตาดอกแอดแลดกะซ่างแล้ว เตาแก๊สบ้านอ้าย บ่เกี่ยวกับน้อง กะซ่างแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ไสล่ะผญาน่ะ หน่วยตายังเหลือบ่ หนูสิเว้าสำเนียงชุมแพบ้านหนูเด้อ อันแต่เก่าผญาเขาสิเว้าสูงๆ แม่นบ่ เขาสิเว้าว่าแบบ คันแม่นอ้ายฮักน้อง ให้มองเบิ่งเดือนดาว อันว่าสายตาเฮาสิซาวหากันอยู่เทิงฟ้า หนูสิเว้าเป็นสำเนียงบ้านหนูเด้ หนูสิเว้าสำเนียงชัยภูมิ อ้ายเอ๋ย <laughs> อ้ายเอ๋ย น้องอยากถามข่าวอ้าย มีผู้หมายปองแล้วหรือบ่ หรือว่ามีกาบห่อแล้ว โอ้ย มันบ่คือว่ะ หนูต้องเว้าแบบ หนูต้อง คันแม่นอ้ายฮักน้องให้มืนตาใส่เตาแก๊ส <laughs> เออ ชัยภูมิค่ะ สำเนียงชัยภูมิ พี่หยก น้องหยก พี่เบลรถน้องหยก คืออะไรคะ คือหยังค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกท่านนะคะ แค่อ้ายเอ้ยข่อยก็หัวแล้ว โอ้ย เจ้าคือเส้นตื้นแท้เนาะ เจ้าก็สร้างเส้นตื้นเนาะ ไทหนองเรือนะครับ ผู้บ่าวหนองเรือ คือเหลือใจคักแท้อ้าย ถิ่มได้จั่งใด มาถิ่มผู้สาวหนองเรือ จากบ้านนอกมา วันอ้ายนั้นไปซื้อเกลือ อ้ายบอกจะรอหนองเรือ แต่อ้ายคือบ่มาหา <laughs> ผู้บ่าวชุมแพ มาแพ้หัวใจอ้ายนั้น อ้ายบอกวันจันทร์ วันอังคารก็บ่เห็นมา อ้ายไปมิดจ้อย อ้ายบ่แลเหลียวน้องยา อ้ายไปไสน้ออ้ายจ๋า ถิ่มกันคักนะผู้บ่าวชุมแพ บ่าวศรีสะเกษ อ้ายนั้นมาเฮ็ดน้องได้ ถิ่มได้จั่งใด อ้ายถิ่มผู้สาวขอนแก่น อ้ายตั๋วน้องมา อ้ายตั๋วน้องมาขอนแก่น อ้ายบอกอ้ายบ่มีแฟน ขอนแก่นก็รออ้ายอยู่ สาวชุมแพ สาวหนองนกเขียน บ่เนียนหัวใจอ้ายนั้น อ้ายบอกวันจันทร์ <laughs> คือลงมามันมาวันจันทร์ <laughs> มันมีอีหลีอยู่บ่ หนูแต่งสดค่ะ หนูแต่งสด ถึงขี้ตะแลสิเหม็น ก็ฮักคนเป็นคือกันเด้ล่ะ เจ้าอย่ามาว่า ถึงหน้าตาอ้ายมันบ่ดี โคโลนบ่ใส่ ก็ฮักเจ้าเบิดใจพุ้นเด้คนดี อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ แค่เหตุผลที่อ้ายขี้ตะแลเหม็น กลิ่นโตของอ้าย ส้มพอปานบักนาว ผู้แสบผู้สาว เขาก็บ่สนใจ อ้ายก็ฮู้อยู่ว่าโคโลนอ้ายจำเป็นต้องใส่ แต่สิให้เฮ็ดจั่งใด ย้อนบ้านอ้ายมันอึดร้านค้า คือว่าล่ะเนาะ คนขี้ตาแลเหม็นคืออ้าย เจ้าบ่สนใจ ผู้ชายสายเปรี้ยวคนนี้ <coughs> ผลงานเพลงผู้ชายสายเปรี้ยว <laughs> ผลงานเพลงผู้ชายสายเปรี้ยวค่ะ มอบพิเศษ มอบพิเศษสุดสำหรับผู้ชายสายเปรี้ยวทุกท่านนะจ้า <laughs> ทุกคนหัวอีหยัง เขาอายเศร้าแซ่บเลย <laughs> ปวดขา ปวดแข้ว ปวดแอว ปวดแขน มื้อวานนี้แล่นล้มคุบเล้าไก่ ปวดหลัง ปวดม้าม ปวดไส้ติ่ง ตอนนี้ปวดถึงลำไส้ใหญ่ ปวดตับ ปวดไต ปวดไปเบิดเลย หมออนามัยให้ยาพารา กินสามเวลาเดี๋ยวเซาละเอ่ย แต่มันปวดจริงนะคุณหมอ ปวดตา ปวดคอ ปวดเบิดเลย บ่โทษไผเลย โทษแต่เล้าไก่ ปวดไปไม่หาย มันใช้ชีวิตลำบาก ปวดริมฝีปาก ปวดฮอดก้ำดาก ปวดแรงจังเลย มันปวดลามมาถึงขนคิ้ว เจ็บลงฮอดนิ้วละอ้ายเอ๋ย บ่โทษไผเลย โทษแต่เล้าไก่ ผลงานเพลงนี้นะคะ ปวดนี้ที่เล้าไก่นะคะ เร็วๆนี้เดี๋ยวหนูจะทำให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ หนูแต่งเอง แล้วก็เพลงผู้ชายสายเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าหนูหานักร้องที่มันเข้ากับคาแรคเตอร์ก่อน หนูหานักร้องที่มันเข้ากับคาแรคเตอร์เพลงนี้ก่อนนะคะ ทุกคนพิมพ์มาแหน่ว่าผู้ใดร้องค่อยสิเหมาะ ต้องเป็นนักร้องผู้ชายนะคะ สองคน ทุกคนพิมพ์มาว่าคาแรคเตอร์ผู้ใดมันสิเหมาะกับเพลงนี้นะคะ บอกมอดบ่ มอดจารุพัฒน์บ่ ตี๋น้อยข่อยคือออกส้มๆ อุ๊ย อยากกินตี๋น้อยอ่ะ มันมีจริงอยู่เพลง ตี๋เพลงนี้ หนูแต่งเองค่ะ <coughs> หนูแต่งเอง เอาอีกจักรอบนะครับ ปวดขา ปวดแข้ว ปวดแอว ปวดแขน มื้อวานนี้แล่นล้มคุบเล้าไก่ ปวดหลังปวดม้ามปวดไส้ติ่ง ตอนนี้ปวดถึงลำไส้ใหญ่ ปวดตับปวดไต ปวดไปเบิดเลย หมออนามัยให้ยาพารา กินสามเวลาเดี๋ยวเซาละเอ่ย แต่มันปวดจริงนะคุณหมอ ปวดตาปวดคอปวดเบิดเลย บ่โทษไผเลย โทษแต่เหล้าไก่ ปวดไปไม่หาย มันใช้ชีวิตลำบาก ปวดริมฝีปาก ปวดฮอดกล้ามดาก ปวดแรงจังเลย มันปวดลามมาถึงขนคิ้ว เจ็บลงฮอดนิ้วละอ้ายเอ๋ย บ่โทษไผเลย โทษแต่เหล้าไก่ <coughs> ปวดนี่ที่เล้าไก่นะคะ เป็นโรคเกาต์ <laughs> ย้านอยู่ ย้านเป็นโรคเกาต์อยู่ ปวดฮอดดาก ปวดฮอดก้ามดาก ปวดแรงจังเลยนะจ๊ะ แล้วถ้าปวดใจต้องทำไงครับ ปวดใจต้องมาให้เบลล์นิภาดาดามใจนะครับ คุณไข่มุกรุ่งรัตน์นะคะ ต้องให้เบลล์นิภาดามาดามใจนะคะ เป็นตาเมื่อยเนาะ เมื่อยร้องเพลงนี่บ่เท่าใดค่ะ แต่เมื่อยใจกับซุมเจ้านี่เมื่อยกว่านะ <laughs> จำเนื้อได้เสย หนูแต่งไว้นานแล้ว แต่ว่าหนูจะให้นักร้องผู้ชายที่มันแบบตลกตลกอย่างเงี้ย หนูสิให้เพิ่นร้อง ยกให้ก้อง ห้วยไร่ สวัสดีทุกท่านนะคะ <coughs> เล้าไก่เป็นหยังกับเล้าปี่ บ่รู้ค่ะ <laughs> ถ้าเล้าปี่ก็ต้องเป็นญาติกันกับกวนอูค่ะ ด็อกเตอร์อ๋องคือที่สุด พระเอกผู้ชาย พระเอก MV ผู้ชายสายส้ม โอ้ย เฮ็ดบาปลาวเนาะ เฮ็ดบาปลาวคัก ร้องมหาลัยวัวชนหน่อยครับ <coughs> มันร้องว่าจั่งใดคะ ไม่อยากทำพรือได้แค่ยบแลเข้าแค่แค่ เลยไม่กล้า รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใด บอกไม่ฟังว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจัง แต่ภาพของฉันไม่น่ามอง เป็นเด็กบ้านบ้าน เป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาด ไม่ได้ถือกระดาษ แต่ถือเคียวตัดหญ้า มหาลัยวัวชน ตื่นเช้า ขี้ตาแหล่ลืมโกนบ่เนี่ย <laughs> โกนแล้ว โกนแล้ว <laughs> <coughs> ร้องสัก45รอบน่าจะคล่อง หนูจำเนื้อบ่ได้มันโดนแล้วเพลงนี้น่ะ ช่วงนี้คือบ่เห็นออกเพลงใหม่ครับ ออกอยู่ค่ะ แต่มันบ่ดังค่ะ ออกอยู่ค่ะ เข้าไปฟังได้เด้อค่ะ หาแฟนใหม่ใกล้ฉันนะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะ หาทางออกไม่เจอ <laughs> เข้าไปฟังให้แหน่เด้อค่ะ <coughs> หนูอยากกินตำบักหุ่งนะวะ ทุกคนหนูอยากกินตำบักหุ่งอ่ะ ขอเพลงแหน่ เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อจ้า <coughs> โลกของนิภาดาสดใสดีนะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ <coughs> ทุกคนเดี๋ยวหนูสิลงไลฟ์ดอก เดี๋ยวลงไลฟ์ 4 ทุ่มครึ่ง หนูไลฟ์มานานแล้ว แบตหนูจะหมด เดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์ 4 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ มีไผอยากบอกความในใจอิหยังก็ฟ้าวบอกมาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากบอกคิดฮอด ผู้ใดอยากบอกฮัก บอกอิหยังก็บอกมาเด้อค่ะ ยโสหวานมาก <coughs> เดี๋ยวหนูสิลงไลฟ์ 4 ทุ่มครึ่งเด้อจ้า อยากบอกว่ากินข้าวแล้วเป็นปกติมากค่ะ <laughs> กินผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เป็นบ้าบ่ได้เด้ มันสิสมัครเด้ คันขึ้นดังมานี่ยากไปโรงบาลอีกเลย <coughs> กินผัดเปรี้ยวหวานจ้า เวลากินข้าวนี่เรียบร้อยเรียบร้อยดอก กินหยังคนบ่มีแฟน โอ๊ยบ่กินแล้ว คันซั้น คนมีแฟนเขาบ่กินข้าวกันบ่ <laughs> คนมีแฟนเขาบ่กินข้าวกันบ่ <laughs> ฉันเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดเธอแล้วจากที่ฉันเครียดอยู่ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะ ขอบคุณค่ะ <coughs> อย่าเครียดกว่าเก่าเด้อค่ะ หนูบ่ให้อภัยเจ้าของเด้ จากบ่รู้บ่เคยสัมผัส <laughs> อย่ามาเสแสร้ง มีจั่งใดจองแล้ว คนมีแฟนไม่เมื่อยเลยมีคนป้อนค่ะ ซั้งบ่สมัครแหน่เนาะ อั่นคนมีแฟนกินข้าวนำกัน อั่นป้อนกันน่ะเนาะ ซั้งบ่มีแฟน อั่น ซั้งบ่สมัครเนาะ แอะแฮะแอะแฮกเนาะ <laughs> คนโสดชอบกินข้าวตอนดึก ถูกต้องแล้วค่ะ ใครกินข้าวดึกเขาว่าโสดจริง <laughs> มันเกี่ยวกันอยู่เหรอคะทุกคน หนูไม่รู้เรื่องนั้นน่ะ บ่เว้านำอ้าย อ้าย <laughs> เว้านำอยู่จ้า เว้านำอยู่จ้าคุณพี่ คำน้อยน้อย <coughs> เฮาเป็นนางเอกบ่ การที่เฮาเป็นนางเอกนี่มันก็ใช้ชีวิตยากเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องเฟกดอกเนาะ บ่ต้องคีบลุกคีบแลกดอก <coughs> การเป็นนางเอก มันต้องกินซี้ค่ะ <laughs> ตาย้าน อยากกินตำบักหุ่ง อยากกินตำบักหุ่งอะ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ ขอบคุณหัวใจจากทุกท่านนะคะ เดี๋ยวอีก 3 นาทีหนูสิลงไลฟ์แล้วค่ะ ให้ตำส่งให้บ่ครับ ส่งมาให้แหน่ค่ะตอนนี้ มาส่งแหน่ตอนนี้ <coughs> ติดตามเอื้อยตลอด ขอบคุณค่ะ ขอฟังเสียงคำว่างูหน่อยครับ <coughs> งู งู เป็นหยังคะ บ้านหนูเอิ้นงู งูเหลือม งู ทุกคนมาส่งตำบักหุ่งหนูแหน่ หนูอยากกินตำบักหุ่ง น้องเบลทำกับข้าวเป็นไหมคะ ทำเป็นบางอย่างค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยได้อยู่บ้าน หนูไปแต่งานแหม แล้วหนูแบบบ่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ค่ะ โรงเรียน ว่าแม่นสาวลาวงู เอ้า ก็เอิ้นงูเด้อ กินข้าวกับผัดเปรี้ยวหวานค่ะ ผู้สาว <laughs> ทุกคน อีก 2 นาทีหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะ <coughs> ไทบ้านแท่นติ ไทบ้านหนองนกเขียนนะคะ ขอบคุณพี่มอสนะคะ บ่ได้มีคิวงานทางสกลบ่ครับ ยังไม่มีค่ะ อีก 1 นาที อีก 1 นาทีลงไลฟ์ค่ะ <coughs> แจ้งเตือนเพิ่งมาเมื่อกี้ <laughs> จะลงไลฟ์แล้วค่ะ เย้ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์สดใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญจากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะมาไลฟ์สดใหม่ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน กินข้าวหลายๆเด้อค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ